พบดวงไฟปริศนาลอยกลางทุ่งนา หรือว่าเป็นกระสือ จากแหล่งข่าวทราบว่าณตำบล
โอ้บ่ได้จักโตเลยเว้ยมื้อนี้
หายากเลยเนาะกบมือ
นี่ได้แล้ว
ยังกบบ่
ได้เลย ฮะ คมพุ่นเสียงหยังมันวิบวับวิบวับ
อุ้ย มันเสียงหยังอ่ะหรือว่า
หยัง
แสง กระสือ
กระสือเว้ยเว้ยกบเบาแล้วเว้ยเว้ย
โอ้ยฝนก็ตกบ่ค่อย ตกเพราะจื้นๆเนี่ย ปาด ไก่ข่อยคือตายเบิดมาเลย ฮะฝึกสำรานซักคือเป็นแล้วนี่
ใสมาเบิ่งกันน่ะว้ายก็เป็นจังซี่ละเท่านานข่อยว่าแล้วมื้อก่อนน่ะบักจอยกับบักขมอ่ะมันไปไต่กบอยู่ทางพุ่นบัดเนี่ยมันไปพ้อแสงไฟหยังก็บ่รู้เหลื่อมมาบมาบอยู่ท้องฟ้าแม่เฒ่าเฮ้ยข่อยนึกออกแล้วมันต้องเป็นกระสือคักๆเลยกระสือคักๆเฮ็ดจังไดล่ะเฒ่า
แบบนี้มันต้องไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อจัดการให้
ไปหาหลวงพ่อเร็ว
ใสๆอยู่หม่องใด ที่พวกตัวว่าเห็นผีกระสือนั่น
ข่อยก็อยากเห็นกับตาเจ้าของจักเทือคือกันล่ะกระสือมันเป็นยังไงบ้านเฮามันบ่เคยมีดอกนี่มันพ่อสอใดแล้ว
อีหลีเลยพ่อผู้ใหญ่เมื่อคืนนี่ผมเห็นแสงอยู่กลางทุ่งนาพุ่นน่ะวิบวับวิบวับอยู่
มันให้แบบสำรานซักข่อยตายค้าหมองอ่ะหลวงพ่อต้องจัดการให้พวกข่อยได้น่ะไป
ไปเบิ่งหัวไปข่อยสิพาไปเบิ่ง พุ่นอยู่ฟังพุ่นเห็นบ่พวก พุ่นอยู่นู่นแสงวุบวับวุบพุ่นบ่
นั่นบ่
แม่น
ใสนั่นบ่
แม่นนู่น
โอ้ย นั่นมันโดรนตัวนี้
อุ้ย
มันบ่แม่นกระสือ
อุ้ย โอ้ข่อยเข้าใจว่ากระสือ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาซุมเจ้ามาร่วมโตกันหยังหม่องนี้บัดนี้หลวงพ่อก็มานำบ่
แล้วตัวล่ะมาเฮ็ดอีหยังอยู่หม่องนี้เด็กๆเดิน
ข่อยเอาโดรนขึ้นไปบินพ่นยาให้หน้าแม่ข่อยเด้นี่เลยโดรน
โอ้ยบักปืน อย่าหาเฮ็ด
เบิดมานี่
เป็นหยังล่ะพ่อผู้ใหญ่
โตหู้บ่การบินโดรนตอนกลางคืนเนี่ยมันผิดกฎหมายได้ล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อมันเฮ็ดให้ไทบ้านเฮาแตกตื่นกันเบิดเขาคิดว่าโดรนเนี่ยเป็นผีกระสือแล้วโตหู้บ่เอาจังซี่เดี๋ยวโตไปเข้าโครงการนี่โครงการ1ตำบล1ดิจิทัล ชุมชนโดรนใจของดีป้าโตหู้บ่ดีป้าเพิ่นลงมาเอาความรู้เกี่ยวกับโดรนการเกษตรมาให้บ้านเฮาแบบเต็มๆเลยโตสิได้เรียนรู้แล้วก็เอาความรู้มาพัฒนาบ้านเฮา
ได้เลยครับพ่อผู้ใหญ่
โครงการเพิ่นดีอีหลีตัวนี้บักเปิด
ครับ
มื้อเช้าโตต้องไปบินกับหลวงพ่อก่อน
สิได้เอาโดรนไปบินเล่นแม่นบ่ครับ
บ่ ก็ไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อนี่ละ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
1ตำบล 1 ดิจิทัล ชุมชนโดรนใจ เกษตรกรมีโดรนใช้ บินได้ ซ่อมเป็น ชีวิตดีขึ้น
อากาศหนาวปานนี้คือบ่มีผัวกับเขาเนาะผัวไปไสวะ
กระสือเฮ้ยกระสือ เฮ้ยสิจุดเห็นหยัง เบิ่งข้างหน้าติล่ะอีหยังนั่น อีหยังล่ะผู้สาวบ่งาม เฮ้ยกระสือ
โอ้ย กระสือหยังมาสิมางามปานนี้ซุมหานี่โอ้ กินเหล้าต่อดอกเว้ย อยู่ผู้เดียวมันเหงาหลายเด้
ว้ายบักปลาส้มมึงนี่บอกเป็นคนกินไก่อะฮะกูถึงว่ามันปอบกระเสือห้าซ้อนใส่มึงเอ้ย